ครับสำหรับ Animation ที่จะพูดถึงในวันนี้ก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับความหมายของ Animation นะครับ และ ประเภทของ Animation นะครับ แล้วก็ การประยุกต์ใช้ Animation เพื่อการศึกษานะครับ Animation ก็คือการสร้างภาพเคลื่อนไหวนะครับ โดยการนำภาพนิ่งหลายๆภาพเนี่ยที่มีความแตกต่างกัน และก็ต่อเนื่องกัน นำมาบันทึกและก็ฉายต่อเนื่องกันนะครับทำให้มองเห็นเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ โดยอาศัยหลักการ ภาพลวงตาให้ดูเหมือนว่าภาพเหล่านั้นมีการเคลื่อนไหวนะครับ ทำไมภาพถึงมีการเคลื่อนไหวนะครับ ปกติมนุษย์เรานะครับจะมีการจำที่เรียกว่าการ จำแบบรู้สึกสัมผัสนะครับ ที่เรียกว่า sensory memory นะครับ การจำชนิดนี้นี่เป็นการจำที่ เป็นการจำข้อมูลแบบตรงไปตรงมานะครับทำไมถึงเรียกว่าภาพเคลื่อนไหวนะครับ คือปกติแล้วเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยมีการ มีการจำภาพที่เรียกว่าการรู้สึกสัมผัสนะครับ การจำภาพชนิดนี้เนี่ยเป็นการ เก็บข้อมูล แบบตรงไปตรงมานะครับ ตามประสาทสัมผัสที่เราได้รับรู้จากการมองเห็นนะครับ และก็จะเลือนหายไปอย่างรวดเร็วนะครับ เช่น การดูภาพยนตร์นะครับ ซึ่งแต่ละภาพนั้นจะยังคงติดตาเราอยู่ ประมาณ หนึ่งภาพ ประมาณ สิบ วินาทีเท่านั้นนะครับ ปรากฏการเรียกนี้ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าการจำภาพติดตานะครับ สรุปแล้ว Animation ก็คือการทำให้ภาพนิ่งนะครับ เกิดการเคลื่อนไหวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพวัตถุ ภาพคน สัตว์ สิ่งของ หรือภาพอะไรก็ได้ที่ผู้สร้างต้องการให้เคลื่อนไหวไปตามจินตนาการนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงประเภทของ Animation นะครับ Animation หลักๆแล้วเนี่ยก็มีอยู่ สาม ประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทแรกก็คือ Animation แบบดั้งเดิมนะครับ ประเภทที่สอง Animation แบบ Stop Motion นะครับ ประเภทที่สาม คือ Animation ที่สร้างจากคอมพิวเตอร์นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึง Animation แบบดั้งเดิมนะครับ ก็คือ Animation ที่วาดขึ้นด้วย ด้วยมือทั้งหมด นะครับ คือต้องการ ไม่ว่าเราจะต้องการภาพ เคลื่อนไหว กี่เฟรมกี่ภาพเราก็เราก็ ต้องวาดด้วยมือทั้งหมดนะครับ อย่างเช่น ในหนึ่งวินาทีมีทั้งหมดประมาณ สิบหก เฟรมหรือ ยี่สิบสี่ เฟรมนะครับ เราก็ต้องวาดภาพทั้งหมดนะครับ สิบหก หรือ ยี่สิบสี่ เฟรมนะครับ ซึ่งการวาดภาพแบบดั้งเดิมนี้ต้องใช้ศิลปินวาดภาพ จำนวนมาก ต่อภาพยนตร์หนึ่งเรื่องนะครับ แล้วแล้วนำภาพเหล่านั้นมาบันทึกลงบนฟิล์มนะครับ แล้วก็ ทำการตัดต่อ บันทึกเสียงแล้วก็นำไปฉายนะครับแล้วก็จะเกิดภาพเคลื่อนไหวเกิดขึ้นนะครับ ตัวอย่างภาพยนตร์ที่ เป็นรูปแบบดั้งเดิมนะครับ อย่างเช่นภาพยนตร์ มิกกี้เมาส์นะครับ มิกกี้เมาส์ แบบดั้งเดิมแบบเก่าๆนะครับก็จะ ใช้การวาดแบบดั้งเดิมนะครับ ซึ่งเป็นภาพยนตร์ อยู่ในค่ายของวอลต์ดิสนีย์นะครับ แล้วก็ภาพยนตร์ ทอมแอนด์เจอรี่นะครับเราอาจจะเคยได้เห็นเมื่อสมัยเด็กๆนะครับ ที่เป็นแมวกับหนูวิ่งไล่จับกันนะครับ ทอมแอนด์เจอรี่นี่ก็ วาดขึ้นด้วยด้วยมือทั้งหมดนะครับ เมื่อยุคแรกๆนะครับจะวาดด้วยมือทั้งหมดนะครับ
Anyone can now enter the lucrative field of animated cartoons with a new Tom and Jerry cartoon kit. This kit contains everything needed for quiet, sophisticated humor. One mean, stupid cat,
นอกจากนั้นก็ยังมีภาพยนตร์อีกหลายเรื่องนะครับอย่างเช่นป๊อปอายอย่างของภาพยนตร์ของคนไทยที่สร้างขึ้นด้วย ด้วยการวาดด้วยมือล้วนๆก็อย่างเช่นเรื่องสุดสาครนะครับ เป็นภาพยนตร์ animation ที่วาดขึ้นด้วยมือเรื่องแรกของคนไทยนะครับ ต่อไปเราจะพูดถึง animation อีกประเภทหนึ่งนะครับ animation ที่เรียกว่าแบบ stop motion นะครับ animation แบบ stop motion หมายถึงการ ทำ animation โดยการ ปั้นตัวการ์ตูนขึ้นมาคล้ายๆกับเราปั้นดินน้ำมันขึ้นมานะครับ แล้วก็ นำตัวดินน้ำมันนั้นมาขยับท่าทาง แล้วก็ทำการบันทึกภาพ ไปเรื่อยๆนะครับอย่างเช่น เราขยับแขนขานะครับขยับไปนิดนึงแล้วก็ทำการบันทึกภาพ แล้วก็ขยับท่าทางไปเรื่อยนะครับแล้วก็ทำการบันทึกภาพแล้วก็หยุดภาพไว้ ทำอย่างนี้ไปทีละเฟรมทีละเฟรมนะครับเขาเรียกว่าการทำ animation แบบ stop motion นะครับ การทำ animation แบบนี้ ก็ไม่จำเป็นเฉพาะในการปั้นดินน้ำมันหรือว่าปั้นหุ่นยนต์ขึ้นมาแล้วทำการขยับนะครับอาจจะทำโดยการ โดยการ วาดเป็นวาดรูปนะครับวาดรูปหรือว่านำนำรูปภาพหรือวัสดุต่างๆเนี่ยมาบันทึกแล้วก็ขยับ วัสดุหรือว่ารูปภาพนั้นๆแล้วให้เกิดภาพต่อเนื่องนะครับแล้วก็นำมาฉายนะครับเทคนิคนี้เรียกว่า animation แบบ stop motion นะครับ ต่อไปเป็น Animation ที่สร้างจากคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เป็น Animation ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบันนะครับ เพราะว่ามีขั้นตอนในการผลิตไม่ยุ่งยากนะครับ ไม่เหมือนแบบดั้งเดิมที่ที่ต้องวาดด้วยมือนะครับ คอมพิวเตอร์แบบนี้จะใช้คอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่นะครับในการ สร้างให้เกิดภาพเคลื่อนไหวนะครับ ก็จะแบ่งเป็นทั้งประเภท ทู ดี Animation นะครับ แล้วก็ ทรี ดี Animation นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึง Animation ที่สร้างจากคอมพิวเตอร์นะครับ ที่เป็นรูปแบบของ ทู ดี Animation นะครับ ก็เป็น Animation ที่สร้างจากโปรแกรมคอมพิวเตอร์แบบ ทู ดี หรือแบบ สอง มิตินะครับ เช่นโปรแกรม โปรแกรม Flash นะครับ อยู่ในค่ายของ Adobe Flash นะครับ แล้วก็ Toon Boom นะครับ Moho นะครับ Anime Anime Studio Pencil Sci-Fi อันประเภทนี้นะครับ Animation แบบคอมพิวเตอร์นี้ก็ก็ยังสามารถวาดด้วยมือแล้วก็นำ ไปสแกนนะครับ แล้วก็ เข้าไปตกแต่งภาพในคอมพิวเตอร์ หรือว่าเพิ่มสีในโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็นำภาพเหล่านั้นมา มาเรียงต่อเนื่องกันในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวนะครับ อันนี้เรียกว่าโปรแกรม Animation ที่สร้างจากคอมพิวเตอร์แบบ ทู ดี Animation นะครับ ลักษณะของของ ทู ดี Animation นะครับก็คือ มิติของภาพเนี่ยเกิดขึ้นจาก การวาดการให้น้ำหนักของแสง และการลงสีนะครับ หรือหรือเกิดจากการซ้อนภาพ เป็นชั้นๆนะครับ ให้เกิดมีระยะของภาพนะครับ เมื่อวาดด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยก็นำภาพทั้งหมดเนี่ยมา ลำดับ ให้เกิดการต่อเนื่องกันนะครับ แล้วก็ทำให้คอมแล้วก็คอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะประมวลผลนะครับทำให้เกิดภาพเคลื่อนไหวเกิดขึ้นนะครับ ข้อดีของการทำ Animation ทู ดี Animation จากคอมพิวเตอร์ก็คือ เอ่อเราสามารถที่จะวาดภาพเพียง เพียงภาพภาพเดียวนะครับ แล้วก็ทำการ Copy แล้วก็ ไป Paste นะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับขยับท่าทางของภาพ แล้วก็ทำการ Copy แล้วก็ปรับไปเรื่อยๆนะครับ Copy Paste Copy Paste แล้วก็ปรับขยับท่าทางไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือข้อดีของการใช้คอมพิวเตอร์ในการวาดนะครับ โดยที่เราไม่ต้องวาดภาพขึ้นมาใหม่ทุกภาพนะครับ ไม่เหมือนกันกับวิธีการแบบดั้งเดิม ซึ่งต้องวาดทุกภาพนะครับ แล้วก็ข้อดีของ ทู ดี Animation แบบที่ใช้คอมพิวเตอร์นี้ก็คือ พอเราวาดเสร็จนะครับ เราก็สามารถที่จะ แสดงภาพเคลื่อนไหวได้ทันทีนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปทำการ บันทึกภาพแล้วก็ค่อยนำมา ฉายนะครับ การทำด้วยคอมพิวเตอร์ก็สามารถที่จะแสดงภาพให้เห็นได้ทันที แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขข้อบกพร่องได้ทันทีนะครับ แล้วก็การลงสี นะครับก็ง่ายนะครับ เพียงแค่คลิก เลือกสี หรือเราผสมสีเก็บไว้นะครับ ในโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ เสร็จแล้วก็สามารถเก็บไว้ใช้ตลอด ซึ่งให้ สะดวกรวดเร็วนะครับ แล้วก็สีก็จะไม่ผิดเพี้ยนเลยนะครับ ไม่เหมือนกับ การวาดด้วยมือ ซึ่งเราต้อง ผสมสีใหม่ หรือว่าต้องผสมสีไว้เยอะๆ บางที สีนั้นก็อาจจะผิดเพี้ยนนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือ ในการผลิตภาพยนตร์ animation แบบนี้ก็คือใช้คนไม่มากนะครับ ถ้าวาดด้วยมือนี้ต้องใช้คน ประมาณสิบถึงสองร้อยคนต่อเรื่องนะครับ แค่ คนคนเดียวถึงห้าคนนี้ก็สามารถผลิต animation ได้แล้วนะครับในยุคปัจจุบันนะครับ ลักษณะของภาพ animation ที่เรียกว่าเป็นแบบสองมิติหรือ ทู ดี Animation นะครับ คำว่า D นี่ก็มาจากคำว่า Dimension ที่แปลว่ามิตินะครับ คือมีความลึกของภาพนะครับคำว่าสองมิตินี้ก็มีลักษณะเป็นเหมือน แผ่นภาพแบนๆนะครับ คือมีด้านกว้างแล้วก็มีความสูงของภาพนะครับ คือลักษณะของโปรแกรมก็จะมีแค่แกนแกน y นะครับกับแกน x นะครับ การใช้คอมพิวเตอร์ในการวาดนี่ก็จะคล้ายๆกับการวาดภาพบนกระดาษนะครับ แทนที่เราจะใช้ดินสอเราก็ใช้เมาส์หรือปากกา digitizer แทนนะครับ อย่างเช่นรูปนี้เป็นต้นนะครับ ครับตัวอย่าง animation ที่เป็น ทู ดี Animation นะครับ ก็ เราก็จะเห็นใน โทรทัศน์นะครับ ก็จะมีเรื่องโดราเอมอนนะครับดราก้อนบอล เบนเทน ปังปอน จอมป่วน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนภาพยนตร์ ส่วนที่เป็นภาพยนตร์ที่เข้าฉายในโรงภาพยนตร์นะครับ ก็จะมีเรื่อง Lion King มู่หลาน เป็นต้นนะครับ ครับต่อไปคือ animation ที่สร้างจากคอมพิวเตอร์ที่เป็น ทรี ดี Animation นะครับ คือเป็น animation ที่กำลังได้รับความนิยมไปอย่างมากในปัจจุบันนะครับ จะเห็นได้จากภาพยนตร์ที่เข้าฉายใน โรงภาพยนตร์นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น ของ ทรี ดี Animation นะครับ เนื่องจากว่าสามารถที่แสดงภาพได้สมจริงมากๆนะครับ Animation แบบนี้จะสร้างขึ้นจากคอมพิวเตอร์ที่เป็น โปรแกรม สามมิติโดยเฉพาะนะครับ อย่างเช่นโปรแกรม Maya นะครับ โปรแกรม ทรี ดี Studio นะครับ Lightwave นะครับ โปรแกรม Cinema โฟร์ ดี โปรแกรม Blender เป็นต้นนะครับ อย่างตัวอย่างภาพยนตร์นะครับที่ ที่เป็นรูปแบบของ ทรี ดี Animation นะครับ ก็จะมีเรื่อง Toy Story นะครับ ก็เป็นภาพยนตร์ Animation แบบ ทรี ดี เรื่องแรก ที่สร้างจากคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็มีเรื่องกังฟูแพนด้า เรื่อง Shrek นะครับ เรื่อง Leo Lego นะครับ แล้วก็มีภาพยนตร์ Animation ทรี ดี ของคนไทยนะครับ ก็ คือเรื่องก้านกล้วยนะครับ เป็นของ กันตนา Animation นะครับ ซึ่งเป็น Animation เรื่องแรกของคนไทยนะครับ ที่เป็นรูปแบบของ ทรี ดี นะครับ แล้วก็ทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเป็นอย่างมากครับ ต่อมาก็มีเรื่องปังปอนนะครับ ที่ฉายในทาง ทางสถานีโทรทัศน์นะครับ ลักษณะของของ ภาพ ทรี ดี นะครับ ลักษณะของภาพ ทรี ดี นี้ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับการ ปั้นรูปหรือปั้นหุ่นจำลองขึ้นมานะครับ คือมีความสูงความกว้างความลึกของภาพนะครับ โดยโปรแกรมที่สร้างก็จะใช้โปรแกรมทางด้าน ทรี ดี โดยเฉพาะนะครับ อย่างเช่นเราการเราสร้างภาพการ์ตูนขึ้นมาเนี่ย นะครับ เราก็จะขึ้นรูปโมเดลคล้ายๆกับการปั้นดินน้ำมัน แต่ว่าเราทำในโปรแกรมนะครับ เราก็สามารถที่จะหมุนตัวการ์ตูนได้รอบทิศทางนะครับ เพียงแต่ว่าเราปั้นขึ้นมาเพียงรูปเดียวนะครับ เราก็สามารถที่จะ หมุนภาพ ด้านหน้าด้านหลัง ด้านข้างนะครับ ด้านบน ได้ทุกด้านนะครับ แล้วก็ทำการปรับแต่งได้ได้ทุกด้าน โดยที่เราไม่ต้อง ไม่ต้องวาดภาพ ใหม่ทุกภาพเพียงแต่ว่าเราปั้นภาพขึ้นภาพเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็เราก็สามารถที่จะ แต่งภาพในด้านต่างๆ ได้ทุกมุมมองนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแต่งสี นะใส่สีใส่พื้นผิว นะคะแล้วก็ใส่พวกลวดลายต่างๆ ในตัวโมเดลที่เราสร้างขึ้นมานะครับ การจัดแสงเงานะครับ การจัดแสงเงาในโปรแกรม ทรี ดี นี้ก็ ทำคล้ายๆกับ เรา จัดสตูดิโอในการถ่ายทำภาพยนตร์นะครับ คือจะมี มีไฟจำลองขึ้นมานะครับ ให้เราสามารถจับ ไปวางในตำแหน่งต่างๆ ที่เราต้องการจัดแสงนะครับ คล้ายๆกับเราจัดแสงในสตูดิโอถ่ายภาพหรือว่าในสตูดิโอถ่ายภาพยนตร์นะครับ การจัดมุมกล้องก็เช่นกันครับ เราสามารถที่จะ ขยับมุมกล้อง หรือว่าย้ายไปในมุมต่างๆ ตามที่เราต้องการนะครับ ไม่ว่าจะหมุนรอบตัว โมเดล หรือว่าจะขึ้นไปข้างบนลงมาข้างล่าง หรือให้กล้องค่อยๆ move เข้าไปข้างใกล้ๆ หรือว่าถอยออกมานะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งถ้าทำเป็นแบบ ทู ดี Animation ก็จะค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า เราต้องวาดภาพ ทีละภาพใช่ไหมครับในคอมพิวเตอร์แล้วก็ค่อยๆ เปลี่ยนไปทีละภาพไปเรื่อย แต่ว่าการทำ ทรี ดี นี้ไม่ต้องนะครับ เราเพียงแต่ว่าสร้างตัวโมเดลขึ้นมาเพียงตัวเดียวเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะปรับ ทุกสิ่งทุกอย่างได้ในตัวโปรแกรมนะครับ สำหรับการสร้างภาพเคลื่อนไหว การสร้างภาพเคลื่อนไหวนั้น เราก็สามารถที่จะขยับ อิริยาบถของตัวโมเดลนั้น โดยที่เราไม่ต้องวาดขึ้นมาใหม่นะครับ ก็คือพอเราขยับปุ๊บเราก็สามารถที่จะบันทึกภาพไว้ในตัวโปรแกรมของมันเอง แล้วขยับท่าทางไปเรื่อยๆ หรือ ทำการขยับ keyframe เป็น keyframe หลักๆนะครับ ขยับท่าทางหลักๆ แล้วก็ ให้คอมพิวเตอร์เป็นตัวประมวลผลภาพให้เกิดการเคลื่อนไหวอัตโนมัติ นะครับ การสร้างภาพเคลื่อนไหวนั้นก็ยังสามารถที่จะใส่ โครงกระดูกคล้ายๆกับโครงกระดูกของมนุษย์เนี่ยครับ เพียงแต่ว่าจำลองออกมาใส่ในคอมพิวเตอร์นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการเคลื่อนไหวเหมือนกับ เหมือนกับโมเดลนั้น มีโครงกระดูกจริงๆนะครับ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็จะคำนวณให้อัตโนมัติว่าต้องการว่าจะเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับ หรือบางครั้งนะครับ เราก็สามารถที่จะนำ animation สำเร็จรูปที่ทำที่มีผู้ผลิตได้ผลิตไว้นะครับ ผลิตท่าทางต่างๆนะครับ นำเข้ามาใส่ในตัว animation โดยที่เราไม่ต้องสร้าง การเคลื่อนไหวเองนะครับ เราเพียงแต่สร้าง สร้างโมเดลขึ้นมา แล้วก็จับ animation ที่เป็นรูปแบบของ animation สำเร็จรูปมาใส่ในตัวโมเดลนั้น แล้วก็ สั่งให้มันเคลื่อนไหว มันก็จะเคลื่อนไหวตาม animation สำเร็จรูปที่ได้สร้างไว้ครับ ปัจจุบันนี้มี animation อีกชนิดหนึ่งที่นำมาใช้ในวงการภาพยนตร์ ทรี ดี Animation นะครับ นั่นก็คือการเคลื่อนไหวโดยใช้ Motion Capture นะครับ การเคลื่อนไหวแบบ motion capture ก็คือการจับการเคลื่อนไหวของคนหรือสิ่งของนะคะด้วยกล้อง ชนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดสัญญาณ จาก จากสิ่งเคลื่อนไหวนั้นเข้ามาใส่ในตัวโมเดลของเรานะครับ อย่างเช่น ฉากการต่อสู้นะครับ เราก็ให้โมเดล อย่างเช่นฉากการต่อสู้นะครับ เราก็ไม่ต้องเป็น เราก็ไม่จำเป็นต้องสร้าง animation งานต่อสู้ทุกภาพนะครับ เราเพียงแต่นำ เราเพียงแต่จับภาพเคลื่อนไหวที่ทำการจับภาพโดย motion capture นั้นเข้ามาใส่ในตัว animation ของเรานะครับ หลักการของ motion capture ก็คือ กล้องจะจับเซ็นเซอร์ที่ติดติดตามตัวผู้แสดงนะครับ แล้วก็ถ่ายทอดผ่านมายังคอมพิวเตอร์ แล้วก็ แล้วก็ใส่ลงไปในตัว animation ตัวการ์ตูนของเรานะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์ก็ทำการ ประมวลผลทำให้เกิดภาพเคลื่อนไหวเกิดขึ้นนะครับ อย่างเช่น การใช้ motion capture นี้ก็ จะนำมาใช้ในภาพยนตร์ ค่อนข้างจะมากในยุคปัจจุบันนะครับ อย่างเช่นภาพยนตร์เรื่อง Lord of the Ring อวตารนะครับ หรือนำไปใช้ในเกมประเภท ทรี ดี นะครับ ปัจจุบันนี้งานทางด้าน animation นี่กำลังได้รับความสนใจขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าสามารถที่จะ สร้างให้ดูเหมือนจริง ให้ดูเสมือนของจริงมากๆเลยนะครับ โดยและให้ความรู้สึกว่า animation นั้นมีความยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ครับสรุปแล้วนะครับ animation แบบ ทู ดี หรือว่า ทรี ดี ก็มีความแตกต่างกันเห็นได้ชัดนะครับ ลักษณะของภาพนี้อย่างถ้าเป็น ทู ดี เนี่ยลักษณะภาพก็จะมีลักษณะเป็นแบบ แบนๆ มีความกว้างความสูงเท่านั้น ความลึกของภาพหรือระยะของภาพนั้นเกิดจากการลงน้ำหนักของแสงด้วยเงา ความลึกหรือระยะของภาพเกิดจากการลงน้ำหนักนะครับของแสงเงาเท่านั้นนะครับ ด้วยโปรแกรมประเภท สอง มิตินะครับ ส่วน animation ที่เป็นแบบ ทรี ดี นั้น ก็จะให้ความรู้สึกว่าเหมือน เหมือนเป็นหุ่นจำลอง นะครับ เหมือนเป็นหุ่นจำลองหรือเป็นตัวการ์ตูน หรือเป็น รูปปั้นนะครับ ซึ่งจะมีความสมจริงนะครับ แล้วก็มีมิติ มีความ กว้าง ความสูง ความลึกนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ หมุนตัวการ์ตูนนั้นในรอบทิศทางนะครับ นี่คือความแตกต่างระหว่าง ทู ดี และ ทรี ดี Animation นะครับ ครับ ไม่ว่าจะเป็น Animation ทู ดี หรือว่า ทรี ดี ก็สามารถที่จะสร้างความน่าสนใจได้เช่นกันนะครับ ประเด็นที่สำคัญคือการสร้างเนื้อเรื่องนะครับ การเขียนบท การเล่าเรื่องนะครับ การออกแบบตัวการ์ตูนให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ครับงาน Animation นั้นก็สามารถที่จะไปประยุกต์ใช้กับ สื่อการเรียนการสอนในยุคปัจจุบันนะครับ อย่างเช่นสื่องาน สื่อด้านมัลติมีเดียนะครับ ซึ่งปัจจุบันนั้นสื่อการเรียนการสอนนั้นได้ถูกพัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะครับ โดยใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยในการผลิตนะครับ เช่นพวกสื่อ Animation ที่รวมเอาสื่อหลากหลายชนิดเข้ามาด้วยกันนะครับ โดยการเขียนโปรแกรมในการควบคุมการทำงานนะครับ ให้เป็นไปตามต้องการ เช่นนำสื่อวิดีโอ สื่อภาพนิ่ง สื่อกราฟิกนะครับ Animation ก็เป็นส่วนหนึ่งในการนำมาใช้ในงานด้าน มัลติมีเดียนะครับ อย่างเช่นการ จำลองสถานการณ์ ต่างๆนะครับ การจำลองภาพเคลื่อนไหว ที่แสดงให้เห็น anatomy ของมนุษย์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือว่าแสดงให้เห็นแสดงให้เห็นการรักษาของผู้ป่วยนะครับ หรือแสดงให้เห็นไดอะแกรมการทำงานของเครื่องจักรยนต์ของเครื่องจักรกลนะครับ การนำ Animation มาใช้เป็น ตัวนำเรื่องหรือการเล่าเรื่องในการนำเสนอเนื้อหานะครับ แล้วก็การนำ Animation มาใช้ในเกมเพื่อการศึกษานะครับ เพื่อเพิ่มความน่าสนใจเพื่อเพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดความจดจำในเนื้อหามากขึ้นนะครับ แล้วก็ผู้เรียนเนี่ยก็รู้สึกเพลิดเพลินไม่น่าเบื่อนะครับ สามารถที่จะเผยแพร่ได้ง่ายเข้าถึงผู้เรียนได้อย่างกว้างขวางนะครับ โดยผ่านระบบเครือข่าย แล้วก็สามารถที่จะนำไปใส่ไว้ในระบบ e-learning ทำให้ผู้เรียนนี่สามารถเรียนรู้ด้วยตนเองได้นะครับ ครับนั่นคือการนำคอมพิวเตอร์มาประยุกต์ใช้กับการศึกษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง ทู ดี และ ทรี ดี ก็สามารถที่นำมาใช้ได้ทั้งนั้นนะครับ ซึ่งในอนาคตก็จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ครับทั้งหมดนั้นก็คือ การสร้างภาพเคลื่อนไหวนะครับ เป็นเพียงหลักการหลักๆเท่านั้นนะครับ เวลาสร้างจริงนั้น เวลาผลิตจริงนั้นต้องใช้ เวลาค่อนข้างจะมาก แล้วก็มีรายละเอียดค่อนข้างจะมากกว่านี้นะครับ ซึ่งโอกาสต่อไปคงจะมีโอกาสได้มาพูดถึงในรายละเอียดต่อไปอีกครับ